แล้วเมื่อกี้เนี่ยจากคลิปก่อนหน้านั้น สมมุติว่าผมเดินทางจาก A ไป B เนี่ยระยะทาง 200 เมตร การกระจัดได้ 100 เมตรแล้วนะครับ เราจะมีอีก 2 อันนะครับ ก็คือคำว่าอัตราเร็วและความเร็ว สมมติเดินทางจากเมือง A ไป B เนี่ยใช้เวลา 10 วิ เดินทางเร็วมากนะครับ ถ้าเราเอาระยะทางหารเวลานะครับ มันจะได้อัตราเร็วคำว่าอัตราเร็วหรือ speed ตรงนี้เป็นสเกลาร์เพราะฉะนั้นระยะทางก็ 200 เมตร เวลา 10 วินะครับ ก็ได้ 20 เมตรต่อวิ ส่วนถ้าเราเอาการกระจัดหารด้วยเวลาเนี่ย ตรงนี้ก็คือความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจัดเมื่อกี้เราได้ 100 เมตรนะครับ เวลาก็ 10 วิ เพราะฉะนั้นได้ 10 เมตรต่อวิ และทิศเนี่ยไปทางขวานะครับ ความเร็วจะมีทิศเดียวกับการกระจัดนะครับ ความเร็วเนี่ยจะมีทิศเดียวกับการกระจัดหรือการกระจัดลับ เพราะฉะนั้นอันบนเนี่ยที่ไม่ใส่หมวกก็คืออัตราเร็วหรือ speed เป็นสเกลาร์ส่วนอันล่างความเร็วนะครับเป็นเวกเตอร์ อัตราเร็วเอาระยะทางหารเวลา ส่วนความเร็วเอาการกระจัดส่วนเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกระหว่างคำว่า speed นะครับก็คืออัตราเร็ว แล้วก็ velocity ก็คือความเร็วนะครับ